สวัสดีครับ วันนี้คุณครูพงเพชรจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Best Practice หรือวิธีปฏิบัติสู่ความเป็นเลิศ
Best Practice คือ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ ซึ่งเป็นผลมาจากการนำความรู้ไปปฏิบัติจริง แล้วสรุปความรู้และประสบการณ์นั้นเป็นแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดของตนเอง บุรชัย สิริมหาสาคร 2548
สำหรับมุมมองของผม Best Practice ก็คือวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุดเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ Best ก็คือดีที่สุดเหมาะสมที่สุด Practice คือการปฏิบัติ การทำงาน การฝึกฝน ฝึกซ้อม เมื่อนำสองคำนี้มารวมกันก็เลยเป็นการปฏิบัติงาน การฝึกซ้อม ด้วยวิธีการที่เหมาะสมที่สุด เพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด และประสบความสำเร็จครับ
วันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ 7 องค์ประกอบหลักของ Best Practice กันนะครับ ขออนุญาตนำผลงานที่ได้เผยแพร่ในเว็บครูบ้านนอก .com มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในตัวอย่างครั้งนี้นะครับ ชื่อผลงานและชื่อผู้จัดทำนะครับ จะต้องมีความน่าสนใจแล้วก็ชัดเจน บอกชื่อและตำแหน่งและสถานที่ทำงานด้วยนะครับ ต่อไปในส่วนของความเป็นมา ก็จะมีการกล่าวอ้างถึงแผนยุทธศาสตร์ชาติ พระราชบัญญัติการศึกษา หรือพระราชบัญญัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ และเชื่อมโยงไปสู่การทำ Best Practice ของเรา 2. วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน ในหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เรามุ่งหวังให้เกิดขึ้นกับการดำเนินงานของเรานะครับ 3. วิธีการดำเนินงาน ในหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงขั้นตอนการทำงานโดยอาศัยวงจร Deming PDCA เข้ามาเป็นกรอบในการทำงานนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีการพูดถึงประชากรกลุ่มตัวอย่าง ก็คือนักเรียนของเรานะครับ โดยระบุจำนวนลงไปด้วยนะครับ หัวข้อที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ flow chart หรือแผนผังแสดงขั้นตอนการดำเนินงานนั่นเองครับ 4. ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ในหัวข้อนี้จะพูดถึง ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานของเรา ว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ บรรลุเป้าหมายของการทำ Best Practice ของเรา 5. ปัจจัยความสำเร็จ ในหัวข้อนี้จะพูดถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Best Practice เรานะครับ ตั้งแต่ผู้บริหาร คณะคุณครูบุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี้เอื้อให้เกิดความสำเร็จใน Best Practice ของเรา 6. บทเรียนที่ได้รับ ในหัวข้อนี้จะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำ Best Practice ของเรา เป็นผลดีต่อคุณครู นักเรียน ต่อองค์กร ต่อชุมชนอย่างไร การสะท้อนกลับ หรือ feedback จากผู้บริหาร จากเพื่อนร่วมงาน จากนักเรียน จากผู้ปกครอง จากชุมชน 7. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ ก็คือการนำ Best Practice ของเราไปนำเสนอต่อคณะผู้บริหาร หรือนำเสนอต่อคณะผู้มาประเมินนะครับ ว่าการทำ Best Practice ประสบความสำเร็จอย่างไร และนำความสำเร็จนั้นไปเผยแพร่ไปประชาสัมพันธ์ อาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์ หรือเว็บเพจของโรงเรียน Facebook หรือนำเสนอในสื่อโซเชียลช่องทางอื่นๆ รวมถึงการทำเอกสารเผยแพร่ความรู้
7 องค์ประกอบหลักในการทำ Best Practice ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ 7 องค์ประกอบนี้มาจาก 3 องค์ประกอบหลักในงานวิจัย หรืองานวิทยานิพนธ์นั่นเองครับ
3 องค์ประกอบหลักของงานวิจัยและวิทยานิพนธ์นะครับ ประกอบไปด้วย 1. ส่วนนำมี 9 ข้อย่อยนะครับ 2. ส่วนเนื้อเรื่องมี 5 ข้อย่อย 3. ส่วนท้ายมี 4 ข้อย่อย ในส่วนนำจะมีอยู่ทั้งหมด 9 ข้อย่อย ซึ่งหัวข้อที่ผมขีดเส้นใต้ด้วยสีแดงนะครับ ก็คือส่วนที่จะกลายไปเป็น 7 องค์ประกอบหลักของ Best Practice ครับ ต่อไปส่วนเนื้อเรื่องครับ ประกอบไปด้วย 5 บท คือบทที่ 1 บทนำ บทที่ 2 วรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง บทที่ 3 วิธีดำเนินการวิจัย บทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ข้อมูล และบทที่ 5 สรุปผลการวิจัย อภิปรายผลและข้อเสนอแนะ บทที่ 1 บทนำ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์ของการวิจัย ความสำคัญของการวิจัย ทั้ง 3 ข้อนี้นะครับ ก็จะไปปรากฏอยู่ในส่วนที่ 1 ของ Best Practice ครับ ก็คือความเป็นมานั่นเอง บทที่ 2 วรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้ก็คือส่วนที่ใช้สำหรับอ้างอิงถึงทฤษฎีและข้อมูลเชิงวิชาการ ซึ่งจะใช้ในการอ้างอิงงานวิจัย บทที่ 3 วิธีดำเนินการวิจัย ประชากร กลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล ในส่วนนี้ก็จะไปปรากฏอยู่ในวิธีการดำเนินงานใน Best Practice ครับ บทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นบทที่นำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้ดำเนินงานมา จะเป็นในรูปของตาราง เช่น ตารางเปรียบเทียบ การทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน ซึ่งจะมีค่าทางสถิติ เช่น ค่าเฉลี่ย ค่าร้อยละ ค่า SD หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นต้นนะครับ และบทที่ 5 สรุปผลการวิจัย อภิปรายผลและข้อเสนอแนะ ในส่วนนี้ก็จะกลายไปเป็นข้อที่ปัจจัยความสำเร็จ บทเรียนที่ได้รับ และการเผยแพร่ในองค์ประกอบของ Best Practice ครับ ส่วนท้ายประกอบไปด้วยบรรณานุกรมและภาคผนวก ส่วนนี้ก็คือส่วนที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับงานของเราทั้งหมดนะครับ นี่คือความเป็นมาของ Best Practice ครับ 3 องค์ประกอบหลักของงานวิจัยและงานวิทยานิพนธ์ ถูกขยายออกให้เป็น 7 องค์ประกอบของ Best Practice ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือ Flow Chart หรือแผนผังการทำงานครับ ซึ่งขยายออกมาจากบทที่ 3 ในงานวิจัย ปัจจัยแห่งความสำเร็จ บทเรียนที่ได้รับการเผยแพร่ ก็ขยายออกมาจากบทที่ 5 ในงานวิจัยนั่นเองครับ
วันนี้พวกเราได้รู้ถึงที่มาขององค์ประกอบ Best Practice กันแล้ว ว่าจริงๆแล้ว 7 องค์ประกอบของ Best Practice นั้น มาจาก 3 องค์ประกอบหลักในงานวิจัยและวิทยานิพนธ์นั่นเองครับ